สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์ภูมิการันตีเหมือนเช่นเคยนะครับซินจ๋าวฮานอยนะครับ งวดวันที่ สิบเก้า เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับหวยฮานอยวันนี้ก็จะออกเวลาเดิมคือ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีหากท่านใดที่ชมคลิปของผมในครั้งนี้แล้วนะครับอยากจะให้กำลังใจอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลข่าวสารอย่างทันท่วงทีจะได้ไม่ผิดพลาดในคลิปสำคัญสำคัญนะครับคลิปนี้ก็จะวิเคราะห์หวยฮานอยนะครับเหมือนเช่นเคยนะครับผมเห็นใน ดวงดาวที่โคจรในวันนี้นะครับมีดวงดาวเด่นๆอยู่สี่ดวงใหญ่นั่นก็คือดาวจันทร์นะครับซึ่งตำแหน่งดาวจันทร์โคจรในราศีพฤษภเนี่ยมันได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดมหาอุดก็แปลว่ายิ่งใหญ่อลังการนะครับฉะนั้นตำแหน่งของดาวจันทร์เนี่ยมีพลังมากในวันนี้ถือว่าดาวจันทร์แทนหมายเลขสองมาเป็นอันดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับตัวต่อมาที่มีตำแหน่งโดดเด่นไม่แพ้กันนั่นก็คือดาวศุกร์นั่นเองนะครับเพราะตำแหน่งดาวศุกร์อยู่ในเรือนของราศีพฤษภเช่นกันแต่ว่าตำแหน่งของดาวศุกร์นี้ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีซึ่งถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีเยี่ยมมากเลยทีเดียวนะครับถือว่าดาวศุกร์แทนหมายเลขหกนะครับ ส่วนดาวตัวต่อมานั่นก็คือดาวพุธนะครับซึ่งตำแหน่งดาวพุธเนี่ยได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีคล้ายๆกับดาวศุกร์ถือว่าเป็นการเงินให้กับดาวจันทร์ถือว่าวันนี้ดาวพุธหรือเลขสี่ก็มาแรงไม่แพ้ดาวอื่นๆนะครับส่วนดาวตัวสุดท้ายที่ผมเห็นเป็นไกด์ไลน์นะครับตำแหน่งของดาวพระเกตซึ่งตอนนี้โคจรตกในเรือนของราศีมีนซึ่งเป็นลาภะกับดาวจันทร์นะครับดาวเกตในที่นี้ก็คือแทนหมายเลขเก้านั่นเองฉะนั้นสี่ตัวนี้ลอง พิจารณาดูว่าจะชอบเลขไหนหรือจะวิ่งในสี่ตัวนี้ก็มีโอกาสที่จะได้รางวีรางวัลหรือได้โชคใหญ่ๆนะครับสี่ตัวก็มีสรุปให้ฟังดังต่อไปนี้คือเลขสองเลขหกเลขสี่แล้วก็เลขเก้านะครับส่วนเลขท้ายสองตัวแล้วก็สามตัวผมก็มีวิเคราะห์ให้ด้วยเช่นกันอย่างน้อยบางคนจับคู่ไม่ได้ผมก็มาจับคู่ให้นะครับเราไปเริ่มต้นเลขท้ายสองตัวก่อนนะครับว่าเลขท้ายสองตัวเนี่ยผมวิเคราะห์ให้มีอยู่แปดชุดเล็กฉะนั้นแปดชุดเล็กเนี่ยคุณลองไปจับคู่ดูหรือลองเอาไปผสมผสานกับเลขที่คุณมีอยู่ในใจหรือเลข ที่อยู่ในกระแสก็ได้นะครับโอกาสที่เลขเหล่านี้จะออกมาก็มีความเป็นไปได้นะครับเลขชุดแรกของเลขท้ายสองตัวนั่นก็คือเลขสองหก สองหกเนี่ยจริงๆในทางกลับกันก็คือหกสองตัวเดียวกันถือว่าเป็นเลขดีอย่างที่ผมเรียนไว้ว่าเลขสองได้ตำแหน่งมหาอุดเลขหกได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีก็ถือว่าเป็นเลขดีฉะนั้นเลขชุดแรกที่ผมอยากจะให้ไว้นั่นก็คือเลขสองหกนะครับ ชุดต่อไปคือชุดที่สองสำหรับเลขท้ายสองตัวนะครับมีเลขเก้าหกนะครับหรือหกเก้านั่นเองอย่างที่ผมเกริ่นไว้เมื่อตอนต้นว่าเลขเก้าตัวนี้ไม่น่าจะมองข้ามถือว่าเป็นเลขที่เป็นลาภะกับดาวจันทร์นะครับส่วนเลขหกเนี่ยได้ตำแหน่งวันนี้ดาวจันทร์อยู่ในเรือนของพฤษภซึ่งเป็นตำแหน่งของดาวศุกร์ฉะนั้นเลขเก้าหกหรือหกเก้าก็เป็นเลขสวยเลขหนึ่งด้วยเช่นกันนะครับส่วนเลขชุดที่สามชุดย่อยนะครับก็มีเลขที่ผมวิเคราะห์ไว้นั่นก็คือเลขสอง สามหรือสาม สองนั่นเองนะครับตำแหน่งดาวจันทร์คือหมายเลขสองได้ตำแหน่งมหาอุดตำแหน่งดาวอังคารนะครับได้ตำแหน่งลาภะของดาวจันทร์ฉะนั้นเลขสอง สามหรือสาม สองก็น่าจะไม่น่ามองข้ามนะครับเป็นเลขสวยอีกเลขหนึ่งเลยทีเดียวนะครับเลขชุดที่สี่นะครับที่ผมวิเคราะห์ไว้นั่นก็คือเลขห้า เจ็ดนั่นเองนะครับตำแหน่งของดาวพฤหัสคือแทนหมายเลขห้ากับตำแหน่งของดาวเสาร์ซึ่งแทนมาซึ่งแทนดาวเสาร์นั่นเอง กอดกันอยู่ในเรือนมังกรฉะนั้นเลขห้า เจ็ดก็เป็นเลขที่ ดูสวย เลขหนึ่งเหมือนกันนะครับฉะนั้นห้า เจ็ดหรือเจ็ด ห้าก็ไม่ควรที่จะทอดทิ้งโดยเด็ดขาดนะครับเลขชุดที่ห้านะครับสำหรับเลขท้ายสองตัวที่ผมวิเคราะห์ไว้นั่นก็คือเลขเก้า สามนั่นเองนะครับเก้า สามหรือสาม เก้าก็ได้ตำแหน่งของเก้า สามกอดกันอยู่ใน เรือนของราศีมีนฉะนั้นตำแหน่ง เก้าสาม หรือ สามเก้า ก็น่าจะมีโอกาสที่จะออกมาในงวดนี้ด้วยเช่นกันนะครับส่วน ชุดที่หกนะครับที่ผมเห็นในดวงชะตานั่นก็คือเลข ศูนย์สาม เพราะตำแหน่งของดาวมฤตยูอยู่ในเรือนของดาวอังคารมฤตยูคือเลขศูนย์ดาวอังคารคือเลขสามฉะนั้นตำแหน่งของเลข ศูนย์สาม หรือ สามศูนย์ ก็น่าจะเป็นตัวเลขหนึ่งที่ ควรจะซื้อทิ้งไว้นะครับส่วนเลขตัวที่เจ็ดหรือชุดที่เจ็ดชุดย่อยนะครับก็มีเลขที่เพิ่งจะออกไปของหวยไทยนั่นก็คือเลข สี่หก นั่นเอง สี่หก หรือ หกสี่ ก็ไม่ควรจะมองข้ามนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นเลขที่อยู่ในกระแสนะครับท่านนายกประยุทธ์ก็พูด อยู่นะครับผมก็ฟังข่าวก็เห็นอยู่ว่าเออเลข สี่หก หรือ หกสี่ ก็น่าจะเป็นเลขที่ควรจะติดตามเป็นอย่างยิ่งในวันนี้นะครับส่วนเลขตัวสุดท้ายหรือชุดสุดท้ายสำหรับเลขท้ายสองตัวนั่นก็คือเลข สามสี่ นั่นเอง สามสี่ หรือ สี่สาม ก็ถือว่าเป็นเลขที่ มีโอกาสที่จะออกมาเหมือนกันเพราะตำแหน่งของดาวสามหรือดาวอังคารเป็นลาภะกับดาวจันทร์และตำแหน่งดาวพุธเป็นการเงินให้กับดาวจันทร์ฉะนั้นเลข สามสี่ หรือ สี่สาม ก็ไม่ควรมองข้ามด้วยเช่นกันนะครับ ผ่านไปแล้วสำหรับเลขท้ายสองตัวมีอยู่แปดชุดใหญ่ ผมก็จะขอวิเคราะห์เลขท้ายสามตัวซึ่งผมวิเคราะห์ไว้มีอยู่หกชุดเล็กนะครับหกชุดเล็กมีชุด แรกที่ผมเห็นในดวงชะตาเลขค่อนข้างจะสวยเลยทีเดียวนั่นก็คือเลขสามหกสองนะครับสามหกสองจะสลับตำแหน่ง หลักหน่วยมาอยู่หลักสิบหลักสิบไปหลักร้อยหลักร้อยมาหลักสิบได้หมดนะครับฉะนั้นเลขสามหกสองเนี่ย ไม่ควรมองข้ามเพราะถือว่าเป็นก๊กหรือเป็นกลุ่มที่มีเสน่ห์กับคนทั่วไปเลยทีเดียวฉะนั้นเลขสามหกสองถือว่าน่าจะ น่าจะเสี่ยงหรือว่าน่าจะลองเสี่ยงดูเล่นดูนะครับโอกาสที่จะออกก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับเลขชุดที่สองสำหรับเลขท้ายสามตัวนั่นก็คือเลขสองสามเก้านั่นเองนะครับตำแหน่งของดาวสวยสดหยดย้อยเลยทีเดียวฉะนั้นเลขสองสามเก้าสลับตำแหน่งโต๊ดหรือเต็งก็มีโอกาสที่จะถูกหวยถูกรางวัลเหมือนกันนะครับเลขชุดที่สามสำหรับเลขท้ายสามตัวนั่นก็คือเลขหกเก้าสองนะครับหกเก้าสองถือว่าเป็นเลขที่ สวยอีกหนึ่งเลขเลยทีเดียวที่ไม่ควรมองข้ามโดยเด็ดขาดนะครับ เลขชุดที่สี่สำหรับเลขท้ายสามตัวนะครับ เลขที่ผมวิเคราะห์ไว้นั่นก็คือเลขห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า เจ็ด ศูนย์นะครับถือว่าเป็นเลขที่ ตำแหน่งของ ดาวอาจจะไม่ค่อยสัมพันธ์กันสักเท่าไหร่แต่ก็มีโอกาสที่จะออกมาเหมือนกันโดยเฉพาะการมองดูดวงดาวที่โคจรในปัจจุบันเลขสามตัวนี้มันมีความใกล้เคียงมากๆเพราะว่าตรีโกณถึงกันแน่ๆครับ เลขชุดที่ห้านะครับนั่นก็คือเลขสองศูนย์หกนั่นเองนะครับสองศูนย์หกตำแหน่งของดาวจันทร์ก็โดดเด่นตำแหน่งของดาวศุกร์ก็โดดเด่นตำแหน่งของดาวมฤตยูอาจจะไม่โดดเด่นแต่เป็นตัวช่วยตัวหนึ่งด้วยเช่นกันฉะนั้นเลขสองศูนย์หกก็ไม่ควรมองข้ามนะครับส่วนเลขชุดสุดท้ายหรือตัวสุดท้ายของเลขท้ายสามตัวนั่นก็คือเลขหกสี่สองนะครับหกสี่สองถือว่าเป็นเลขคู่ทั้งหมดเลยนะครับฉะนั้นเลขคู่ตัวนี้จะสลับตำแหน่งอยู่ในตำแหน่งหลักหน่วยหลักสิบหรือหลักร้อยก็มีโอกาสที่จะ ได้รางวีรางวัลเหมือนกันฉะนั้นหวยฮานอยซินจ๋าวฮานอยในงวดวันที่สิบเก้าสิงหาสองพันห้าร้อยหกสิบสามมีดังที่ผมได้กล่าวไว้เดี๋ยวผมจะเขียนเอาไว้ตอนท้ายของคลิปนะครับจะได้ไม่ผิดพลาดในการเสี่ยงได้อย่างถูกต้องฉะนั้นวันนี้คลิปนี้ก็ขอเป็นแนวทางเล็กๆในการมองดูดวงดาวที่โคจรอยู่บนท้องฟ้าและมีโอกาสที่เลขเหล่านั้นจะออกมาด้วยเช่นกันท่านใดที่ชมคลิปของผมในครั้งนี้แล้วอยากจะให้กำลังใจสามารถกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลข่าวสารอย่างทันท่วงทีแต่ถ้าท่านใดที่อยากจะตรวจดวงชะตากับผมแบบเจาะลึกสามารถที่จะโทรเข้ามาพูดคุยส่วนตัวกับผมได้ที่หมายเลข ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ศูนย์ หนึ่ง หก สาม ไอ ดี Line ก็คือ horovip เจ็ดแปดเก้า การดูดวงมีค่าครูด้วยแต่รับรองว่าค่าครูไม่แรงแล้วก็ไม่แพงจนเกินไปแต่รับรองว่าคำทำนายละเอียดแม่นยำคุณสามารถนำไปใช้เป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้องแน่นอนด้วยประสบการณ์ในระดับมืออาชีพนะครับสุดท้ายนี้แล้วผมขอให้ทุกท่านที่เป็นนักเสี่ยงโชคทั้งหลายขอให้ถูกหวยขอให้มีโชคมีลาภร่ำรวยกันทุกๆคนและพบกันใหม่ในคลิปดีๆคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ